สวัสดีครับมื้อนี้ช่องจรรยวรรธน์ หอมจันทร์นะครับมื้อนี้ผมกติ พาเข้ามาดูสวนผักเล็กๆนะครับ ที่ปลูกไว้หลังบ้านข้างบ้านนะครับ เป็นผักสวนครัว รั้วกินได้นะครับ นี่ก็จะมีพริกนะครับ นี่ปลูกไว้ประมาณ สองสาม เดือนนะครับ นี่ก็จะเป็นมะเขือพวงนะครับ ตะไคร้ก็เพิ่ง เพาะปลูกไว้นะครับ เริ่มแตกหน่อแตกกอออกมานะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศด้วยครับพี่น้องนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นยอดผักปังกำลังงามๆเลยครับ อวบๆครับพี่น้อง สวยงามครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นผักกวางตุ้งนะครับออกดอก ให้ชมกันนะครับ บ่ค่อยได้เก็บกินครับพี่น้องกวางตุ้งก็เลย ปลูกไว้ ให้เป็นธรรมชาติครับ ให้เป็นสวยงามนะครับนี่ส่วนด้านนี้ครับก็จะเป็น ถ่ายดูว่าต้นอะไรนะครับ ก็จะเป็น เมลอนนะครับที่ทดลองปลูกไว้เรื่อยๆก่อนนะครับตรงนี้ก็ นี่ก็จะเป็นต้นพริกที่ก้าไว้นะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นคะน้านะครับ ไว้วันหยุดนะครับพี่น้องผมยังทยอยมาปลูกใหม่ครับ นี่ ก็เป็นสวนผักเล็กๆข้างบ้านนะครับ ก็ปลูกไว้กิน อันไหนที่มันโตได้ที่ก็เก็บกินนะครับ ส่วนด้านนี้ก็ที่เป็นผักแพรวนะครับนี่ครับผมก็ได้ทดลองปลูกไว้ก่อนครับ เดี๋ยวมือหลังครับผมก็ถึงมาทยอยปลูกใหม่ครับ เพาะไว้ให้ได้หลายๆครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น ผักหูเสือนะครับ นี่สมุนไพรล้นเหลือนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นฟักทองนะครับ นี่ผมก็ค่อยๆทยอยทำนะครับหลังบ้านเราก็ปลูกไว้กิน อันไหนที่มันเกิดเร็วก็เก็บกินก่อนนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นฟักทองนะครับ เราก็จะทำหลังคาปล่อยให้เขาเลื้อย ไปตามสภาพเขานะครับ ส่วนยอด เราก็เก็บเด็ดกินนะครับพี่น้อง นี่นี่กำลังออกหน่วยครับ อยากที่เด็ดกินหน่วยครับ ผมก็วันหยุด อาศัยวันหยุดนะครับก็ทำไปเก็บกินผักอันไหนที่มันโตเราก็จะกินด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นยอดชะอมนะครับ ก็จะปลูกข้าวโพดแซม ตัวกิน ใบไม้นะครับกินยอด แทะ ก็ให้อยู่ๆร่วมกันไปนะครับ แบ่ง กันกินบ้างนะครับ อันไหนพ่อเขาให้เขากินเนี่ยเขาก็กินครับ อันไหนเขาต้องแบบ เพาะขยายพันธุ์เขาก็ต้องรักษาไว้นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นผักปังก็จะปล่อยให้เขาเลื้อยไปก่อนนะครับ เขาบอกยิ่งเก็บนี้ยอดยิ่งจะอวบนะครับ นี่ก็จะเป็น ข่านะครับ ปลูกไว้นะครับ อาทิตย์นี้ฝนตกเลยไม่ได้ค่อยมาทำสวนนะครับ เดี๋ยวก็รอ ให้ ฝนหยุดตกก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเข้ามาทำสวนใหม่ ช่วงนี้ก็เก็บกินยอดฟักทองไปก่อนนะครับ นี่ ก็จะมี ผักปังนะครับ ที่ปลูกไว้ชอบเก็บกินนะครับ เอาไปกินกับปนกินกับต้ม อาหาร หนึ่งปลาอย่างนี้ครับแซ่บอีหลีครับพี่น้อง ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> อันนี้ก็จะเป็น ไอ้น้ำเต้ากลมนะครับ นี่ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นผักปลังนะครับ ผมก็จะชอบปลูกไว้ในใบ โตมากเลยครับ ชอบเก็บกินนะครับ ไปต้มกินลวกกินกับน้ำจิ้มเอาไปทำผัด น้ำมันหอยนะครับ นี่ส่วนบริเวณนี้ก็ ใช้พื้นที่เป็นประโยชน์นะครับ ผักไหนที่ชอบกินแล้วมีประโยชน์นะครับ ก็จะเอา กระถางมาปลูกไว้นะครับ ก็ ทำ